เอ้ยสวยอยู่เลย ลาก่อน ใครวิ่งไวกว่าชนะที่ไหนเราไม่เกี่ยวเลย ไม่ไหว มาดิครับ มาดิครับเอามาดิครับงง ปืดปาดปดปดปด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ObovePaw ครับวันนี้เราจะมาเล่น katarina กันนะ พอเทแต่ว่าวันนี้เราจะเล่น แปลกใหม่หน่อยไม่แปลกใหม่หรอกแค่มันปั่นปั่นนิดนึง นั่นก็คือ katarina กับ rune Phase Rush หรือว่า rune ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะเป็น ปีกสีฟ้าเนี้ยแหละ เดี๋ยวมาดูความสามารถของ Phase Rush กันนะก็คือการโจมตีปกติหรือ skill 3 ครั้ง ติดต่อกันภายใน 4 วินะจะทำให้ได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ต้าน slow นะแล้ว cooldown 15 วิเอง อันนี้เราจะทำให้คาตาปั่น ulti แบบวิ่งไวมากเดี๋ยวไปดูกันเหมือนวิ่งไวกว่าตอนเดินปกติอีกด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงเคยเล่นไปใน ไลฟ์นะครั้งหนึ่งเดี๋ยวตัดมาให้ดูนิดนึงนะก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน
You have slain an enemy.
แล้วคาตาคาตาคาตากดไปเรียบร้อย ได้เล่นแล้วครับคาตาเราเอา Phase Rush ไปนะแล้วก็ Triumph แล้วก็ตืดๆๆตามนี้แหละคล้ายๆเดิมแค่เปลี่ยน rune หลักเฉยๆ Keystone นะ rune หลักมันซึ่ง มีตัวไหนที่น่าใช้ด้วยนี่ยังคิดไม่ค่อยออกนะมีคาตาเนี่ยแหละที่เห็นคนเล่นกัน อีกตัวหนึ่งที่คิดน่าจะไหวก็คืออากาลีนะ ส่วนที่เหลือยังคิดไม่ค่อยออกตอนนั้นเล่นการเล่นไปยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะกับ Phase Rush มาแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวมาดู katarina กับ Phase Rush กันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไง มาละครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่ามันปั่นขนาดไหนแต่ปั่นอย่างเดียวไม่พอมันโหดด้วยล่ะ ถือว่าใช้ได้กับโรนี้ คาตาเวลแรกก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะเราเจออีเรียด้วย เขาต้นเกมก็โหดอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ยืนห่างๆอย่างห่วงๆไว้ก่อน Phase Rush จะใช้ก็ต่อเมื่อเราโจมตี3ครั้งติดต่อกัน แบบไม่เหมือนกันนะ ตีทีหนึ่ง skill ปั่นๆนะอย่างเงี้ย นี่หนึ่งนี่สองตีทีหนึ่งก็จะวิ่งได้วืด วิ่ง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 ฟู่ โอ้โหโดดมาทำไมล่ะจ๊ะ แก๊งแปลกๆรีซินหายนะจ๊ะทุกคน เราได้อันติก่อน อ้าวไม่มีทาง วิ่ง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  น่าจะพอไหวอยู่นะ ปึ๊บ สวยมากเพื่อนหิวหน่อย สู้ไหวอยู่แต่ได้อันติก็ดีนะ โว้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 เฮ้ยโว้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 เฮ้ย โดดข้ามมาฝั่งนี้เฉยเลย โดดอย่างงงๆอ่ะ หิวหน่อยหิวอีกได้ไหมขอบคุณครับ เราเอาได้นะ ปืด ลาก่อน โอ้ยตายคู่อ่ะ ใช่ไหมตายคู่ตายคู่ดิวะ เอา my god เราตันตอนอยู่ในป้อมมาโห 70% ปึ๊บปึ๊บปรึม วิ่ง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  ต้องรอได้ของหน่อยอ่ะมันจะแบบโคตรเท่ วิ่งก็ไวฆ่าก็ได้ ว้าวว้าวว้าว บนระเบิดเฮ้ยยังได้อยู่ มาแล้วเพื่อน นายจะไม่เป็นไร แล้วมันจะเป็นแทนวูดโคตรเท่ปะเห็นปะตายไป มาอุ้ย ตันติ้งโอเคได้อยู่ได้อยู่เพื่อนได้แหละ โอเคสวยงามเพื่อน ถ้าเรากลับไปเอาของนี่เราได้ไป แล้วนะ กล้าขนาดนี้เลยเหรอฮยา ฮยาปุ้ง เขาทำอะไรนะ เฮ้ยมันพุ่งแบบตามติดเหมือนกันนะ เราโดนขอบดาบไปด้วย ขอบอันติ ก็สร้างความเสียหายเหมือนกันนะ เอเลีย 4-1 แล้วโซลกาทำไมเรา 4-1 ด้วยเนี่ย <laughs> บ้าบอที่สุด ได้ยังไงวะ อ้าวขาตายหนึ่งตัว โอ้หิวขนาดนี้เลยนะ ลาก่อนวิ่ง ลาก่อนหนีครับ เขาพุ่งฟรี น่าจะบวกไปนะสกิล ไปเลยเพื่อนอยู่ตรงหน้าแล้วน่ะ สวยงามมีคนโดด เวนกับโซลากล้า โซลากล้าโบะเรียบร้อยเวนสวยงาม โบะเรียบร้อยวืด <laughs> วืดอีกหนึ่งโอ้โหนี่มันเสียมากๆเสียสุดๆวืดต้องปัดช่วยเพื่อนปัดก็ไม่ช่วยเท่าไหร่นะ เรียบร้อยหนีดิครับ โอ้ ตีวืดเวนยิง ขอตันพลาดโอเคไปเลย อย่าหวังเฮ้ยอย่าหวัง คาตาคนนี้เนี่ยพลิ้วมาก ปึ๊บ ปึ๊บ อย่าหวัง ปึ๊บ วิ ติดสโลว์อะ มาปึ๊บเรียบร้อย ปึ๊บ คุณครับเพื่อน งำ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  มีตัวอยู่ตรงนี้เพื่อน เต็มไปหมดเลย ใครมันเต็มไปหมดเลยไปด้วย เอ้ยสวยอยู่เลย ลาก่อน ใครวิ่งไวกว่าชนะที่ไหนเราไม่เกี่ยวเลย เอ้ยบวกได้บวกได้โอ้โหตันนานจริง ตัวไม่ไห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 ว ไม่ไหว เมื่อกี้โดดแปดพลาดนะเนี่ยหนีทางไหนดีทุกคนหนี หนี เมื่อกี้แฟดพลาดนะ แฟดไม่ข้ามแฟดมานี่เลยเขาแฟดไปนู่นแทน <laughs> โอ้รอด งงอะหายไปไหนวะ ตามกันอยู่ติดๆแฟดตามมาเจอกันหน่อย อันอุ้ยโดนขัด ได้อยู่อะ เออเรียบร้อย เกือบแตก เฮ้ยคาตา ปึ๊บ โอ้ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่มีถึง10แตก อุ้ย มาปั่นเลยปื๊ดเรียบร้อยหนึ่ง วิ่งอย่างไวเมื่อกี้ ปั่นปั่น ปั่นตีสวย สวยครับเพื่อน มาดิครับ มาดิครับเอามาดิครับงง ปืดปาดปดปดปด อุ้ยอีกนิดเดียวเพื่อนโอ้โหตันโอ้โห อีกนิดเดียวโอ้โหภาษาวิ่งไว โดนเตะออกขาด2ทีอันติดีซีอันติเอฟ เอ้ยเห็นปะคาตาช้าขนาดนี้จะตามใครทัน มันต้องอย่างเรานี่โคตรไว เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนสวยงามได้อยู่แหละ เอสโอ้โหกล้าขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหขาดอีกแล้วโดนขาดอีกแล้ว เฮ้ยนั่นหนีเราหนี เขาหนีเราก็หนี มีคนเดินขึ้นมาตีทีหนึ่งกลับแล้วกัน เอ้ยสวยเพื่อนหลอกล่อหลอกล่ออย่างดีใช่หรือเปล่าไม่รู้ ใช่หรือเปล่าไม่รู้กลับแล้ว อันตรายอันตรายมากบอกเลย ปึ๊บ บอกเลยอันตรายมากตอนนี้อุ้ยสวย รอด้วยสิเพื่อน ระเบิดโอ้โหโดนตันอีกแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งหนี เพื่อนเพื่อนเพื่อน จ้าบอยู่เพื่อนจ้าบ เพื่อนจ้าบโป๊ะอ๋อโอ้โหเพื่อนยังได้โอ้โหสาระนะเนี่ย เพื่อน ไม่ธรรมดาว่ะ เฮ้ย <laughs> โดดเลยอ่ะเพื่อนเอาบารอน โชว์ความโหดของ phaserush เป็นครั้งสุดท้ายดีกว่า น่าจะเกือบ fight สุดท้ายแล้วแหละนะคิดว่าเพื่อนบวกแล้วใจะเย็นไหนเนี่ยรอด้วย รอด้วยเพื่อน ไปนะ fight สุดท้ายไม่มีเราได้ยังไง วิ่งไวด้วยคาตาไอ้ไม่ใช่ไอ้ เวียนอยู่ไหนเพื่อน ระเบิดปูด วิ่งไว วิ่งอย่างไว เฮ้ยขอ เอ้ยสวยงามทำไมไอ้นั่นได้วะเนี่ยสุรกะได้เฉยเลย โอเคจบแล้วครับคาตา phaserush นะเอาไปเล่นกันได้สนุกมากแบบวิ่งโบบาโบบามากเลย ประมาณนี้นะสำหรับคาตา phaserush เอาไปเล่นได้นะในแรงก็น่าจะเล่นได้นะเพราะมันก็ไม่ถึงกับแย่หรอกเพราะมัน ใช้ได้หลายครั้งอยู่นะ cooldown มันน้อย ประมาณนี้นะครับสำหรับคาตา phaserush ถ้าชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับคลิปนี้น่าจะปั่นนะดู สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ